ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ปรับแต่งอุปกรณ์ในการเย็บ ผ้าไตรจีวรเนาะ อันนี้ก็คือตีนผีทับคิ้ว นะครับ ที่ซื้อมาแล้วนะครับ บางอันบางตัวบางเบอร์นะครับ บาง โรงงานผลิตนะครับ ไอตัวพิมพ์หรือบล็อกมันก็จะนะครับไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเวลาเรา เย็บคิ้วริม ตัวริมแรกเนี่ยตัวสุดเนี่ยครับ บางครั้งมันก็จะทำให้เราเย็บ นะครับได้ลำบาก บางตีนก็จะเย็บได้ลำบาก บางตีนก็จะเย็บได้ดีนะครับ ซึ่งไอตีนที่เย็บได้ดีบางครั้ง ร้านอุปกรณ์นะครับเขาก็จะไม่ได้เอามาขายหรือว่า เขาเปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนเซลล์คนใหม่หรือคนที่เซลล์ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์เนี่ยที่จะมาส่งที่ร้านอุปกรณ์เนี่ยนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนใหม่หรือว่าบางยี่ห้อก็เลิกผลิตไปอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นเบอร์นะครับมันก็สำคัญในระดับหนึ่ง มัน บางเบอร์ก็ถูกต้องตามที่เราต้องการบางเบอร์ก็เบอร์เดียวกัน แต่ก็รูปร่าง ตรงความลึกความหนาตรงนี้ก็ต่างกันนะครับทำให้เราเย็บงานได้ลำบากนะครับ คราวนี้ ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ผมก็เลยหาวิธีนะครับ ในการที่จะมาปรับ ใช้โดย ดัดแปลงหรือ modify นะครับ เพื่อให้ใช้งานง่ายและเย็บงานออกมา ได้สวยแม่นยำแล้วก็ สวยนะครับ ตามที่ สายตาเรามองดูแล้วว่างานและเรามันจะออกมาสวยเป็นริมเสมอกัน แล้วก็เย็บงาน ไม่มีตกนะครับ ตรงริมตรงนี้มันจะไม่ตกทั้งบนทั้งล่างมันจะเสมอกันไปเลยนะครับ วิธีการนะครับ ตัวนี้แน่นอนเลยนะครับ มันต้องมีตัวจุดตัวช่วยนะครับ ซึ่ง ผมก็จะเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงครับ ครับ อันนี้เราก็ใส่ตีนทับคิ้วเข้าไปแล้วนะครับว่า เราก็จะสังเกตเห็นว่าเข็มนะครับ เข็มตัวนี้ นะครับ มันจะอยู่ตรงกลางนะครับ แต่เวลาเราจะเย็บริม นะครับ เวลาเราจะเย็บริมตรงนี้ นะครับ ตรงริมแรกเนี่ยริมเนี่ยเหมือนกับจะตกนี่แหละครับ ตัวเข็มจะต้องตั้งให้ชิด นะครับ ต้องให้ตั้งให้ชิดตัวนี้ ฝั่งนี้นะครับ ไม่ทราบว่ามองชัดหรือเปล่า เดี๋ยว กลับเอาชัดๆเลยนะครับ จะได้ไม่ต้อง นะครับ สังเกตว่าเข็ม อยู่ตรงกลาง แล้วเวลาเราจะเย็บคิ้วแรกเข็มจะต้องมาชิดกับฝั่งนี้ให้มากที่สุด เกือบจะ เข็มจะได้ ใกล้กับตัวนี้ให้มากที่สุดนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราปรับ ให้เข็มมาใกล้ตัวนี้ ความขนานกันของตีนกับเส้นตัวนี้ นะครับ มันจะเบี้ยวทันทีนะครับคอยดูนะครับ ครับนี่แหละครับเห็นไหมครับนะ เห็นความผิดปกติตรงไหนไหมครับ นี่ครับ ถ้ามองฝั่งนี้จะเห็นชัดเลยว่าฟัน กับ ตีนผีนะครับ มันไม่ตรงกันนะครับ มันจะเบี้ยว นี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้การเย็บผ้านะครับ การเย็บคิ้วแรกเนี่ย มันจะเย็บ ได้ยากและ คือเราเย็บเข้าไปแล้ว เราจะสังเกตว่าผ้าด้านบนเนี่ยนะครับ จะดูสวยแต่พอเราพลิกดูผ้าด้านล่างนะครับ มันจะตกไปทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นการถีบผ้าออกจากตีนผี ครับ ฉะนั้นเราจะทำยังไงนะครับ ผมมีตัวช่วยครับ ผมใช้ลวดนะครับ ที่มีความ ใหญ่สักหน่อย ลวดที่ผมใช้ก็คือลวดตัวนี้นะครับ อันนี้คือตัวช่วยในการมาลอง นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นลวดหนีบกระดาษที่ใช้หนีบเอกสารนะครับ เมื่อก่อนผมก็ใช้ลวดที่เขาใช้มัด ผูกผ้าผูกอะไรหรือว่าเข็มหมุด แต่มันยังเล็กอยู่ทำให้ ตีนผีเรายังไม่อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไปยังไง เดี๋ยวคอยดูครับ ครับ เมื่อเราตัดลวดมาเสร็จเรียบร้อยเราก็จะใส่ไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ใส่ไปตรงนี้ นี่ครับ มองเห็นไหมครับ ใส่ไปปุ๊บ นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ใส่ไปเพื่อลองให้ตีนผีมันยื่นออกมาด้านซ้ายมือนะ ตามความ เล็กความใหญ่ของเส้นลวดนะครับ ถ้าเส้นลวดเล็ก มันก็ยื่นมาน้อย ถ้าเส้นลวดใหญ่มันก็ยื่นออกมามากนะครับ เราก็จะใส่ไปที่เสาตีนผีนะครับ ครับ คราวนี้เราก็จะเห็นได้ว่า เข็ม นะครับ จะเบียดตีนผีฝั่งนี้นะครับ เราก็เลยต้องปรับ นะครับ อันนี้เราปักลงได้อยู่ครับ แต่เราก็ปรับ นี่ครับ เราก็ขยับ นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ด้านนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่า เส้นนี้ จะขนานกันกับตีนตัวนี้นะ ด้านนี้เหมือนกันครับ คือเบี้ยวก็จะเบี้ยวนิดหนึ่ง ทำให้ จะเย็บริมได้ดีนะครับ และเร็วนะครับ สวยงามนะครับ ไม่มีตกครับ นะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ อันนี้ผมใช้วิธีนี้นะครับ มาหลายปีแล้วครับ ประมาณเกือบๆนะครับ เกือบ 10 ปีแล้ว 7-8 ปีแล้วครับ วิธีนี้ เนื่องจากว่าตีนผีที่เราเคยใช้นะครับ มันชำรุดหักนะครับ แล้วเราหาซื้อนะครับ แบบเดิมไม่ได้นะครับ เราพยายามอธิบายให้กับร้านอุปกรณ์ฟังแล้วว่ามีตีนแบบนี้ไหม ลักษณะอย่างนี้ไหมนะครับ ก็ไม่สามารถอธิบายให้เขาเข้าใจได้นะ เขาก็บอกว่ามันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็เลยต้องช่วยเหลือตัวเองอย่างนี้นะครับ แต่ถ้ายังไม่พอนะครับ ถ้ายังดูเบี้ยวอยู่ แต่ขนาดนี้ผมเย็บได้นะครับ เย็บได้ดีด้วยซ้ำนะครับ ไม่มีถีบออกนะครับ ฟันตัวนี้มันจะไม่ถีบผ้าออกครับ ปกติถ้าไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปเนี่ย ฟันจะถีบผ้าออกแล้วก็ทำให้ผ้าด้านล่างนะครับ กับผ้าด้านบนนะครับ ไม่ได้ตรงกันเลยครับ เย็บไปก็ ไม่เป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันจะไม่เสมอกันอย่างนี้นะครับ เนี่ยทั้งบนทั้งล่างนะครับ จะเสมอกันหมดนะครับ นี่นะครับ อันนี้แบบริมสุดๆเลยนะครับ เกือบจะตกแต่ไม่ตกนะครับ ดูดีๆนะครับ นี่คืองานที่เราทำนะครับ ตัวนี้สบงนะครับ ผ้าคอตตอนทวิลครับ ครับก็ลอง เอาไปใช้ดูครับ ใครที่นะครับเป็นช่างอยู่แล้วก็น่าจะเข้าใจนะครับ ส่วนบางท่านที่เป็นช่างหรือเย็บผ้ามานานแล้ว ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ลองเอาวิธีของผมไปใช้ดูนะครับ เป็นการแบ่งปันนะครับ ความรู้เกี่ยวกับการเย็บผ้า ไตรจีวรของผมนะครับ ซึ่งผมเองนั้น ก็มีประสบการณ์มานะครับ ก็คิดว่าตัวเองก็มีประสบการณ์มานานพอสมควรนะครับ ก็ประมาณเกือบๆ15 ปีแล้วนะครับ ในการเย็บ ผ้าไตรจีวรนี่มานะครับ ซึ่ง ก็คิดว่าตัวเองก็มีฝีมือในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็อยากจะแบ่งปันให้กับนะครับ ช่างมือใหม่หลายๆท่านนะครับ หรือช่างมือเก่า ช่างมือ เขาเรียกอะไรนะครับ ที่มีประสบการณ์ มานานแล้วแต่ก็ยัง ไม่รู้จักนะครับ อุปกรณ์นะครับ บางทีก็ใช้ไปงั้นแหละนะครับ ใช้ฝีมือซะมากกว่า แต่ไอ้ฝีมือของเรานั้นนะครับ มันก็ดีอยู่เพียงแต่ว่ามันอาจจะทำให้งานเรามันช้านะครับ แต่สำหรับ ผมเนี่ย ผมก็จะหาวิธีนะครับ ที่จะทำยังไงก็ได้ที่งานทำให้งานออกมาเร็วและแม่นยำนะครับ นี่แหละครับ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมจะต้องทำคลิปให้ดูอีก สำหรับคลิปนี้ก็นะครับ ก็ขอจบ เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมจะทำคลิป กับตีนตัวนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ได้บอก ท่านผู้ชมนะว่ามันจะมี เนี่ยตรงนี้เขาเรียกมันที่มันแหว่งแหว่งตรงนี้ปกติตีนมันไม่แหว่งนะครับ นี่ผมทำเอาเองนะครับ ไว้สำหรับ <coughs> เย็บคิ้วต่อไปนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะนะครับทำให้ดูอีกนะครับ ก็ฝากติดตามช่องผมนะครับ ช่องผมก็จะมีทั้งการเย็บผ้าไตรจีวร แล้วก็ เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ เพราะว่าผมทำสองอย่างครับ ผมเป็นชาวนามาแต่โดยกำเนิดนะครับ มีโอกาสได้เข้าไปบวชเรียนในกรุงเทพแล้วก็ได้วิชานี้มาจาก ครับวัดธรรมมงคลเนาะ เป็นช่างมาจากโน่นนะครับ ก็จะทำอยู่สองอย่างหรือไม่งั้นก็จะมีอะไรก็ถ่ายลงไปนะตามวิถีชาวบ้านบ้านนอกเวลาตกเย็นมามีเวลาเลิกจากงานเย็บผ้าผมจะออก ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับพาลูกพาเต้านะครับ เดินเล่นไปงั้นแหละครับ ก็จะมีสาระเกี่ยวกับการเย็บผ้าก็จะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ แล้วก็การเกษตรก็จะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ผมมือใหม่ทำคลิปครับ ก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ